คลิปนี้ตัดมาจากสตรีมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอเคนะครับผมอันนี้มันเป็นแบบว่า ได้ไอเดียใหม่นะครับ เทคนิคลับการหาเงินนะฮะวันนี้เราจะมาทำการย่อยอาวุธ ultimate หาใบ crit damage กันนะฮะมาดูว่า เราจะกำไรหรือจะขาดทุนนะฮะเนี่ยเอาว่า มาก่อนเลย แพงจังเลยครับผมผมขอไล่ดูก่อนนะฮะว่าเราสามารถลดดึงอะไรได้บ้างนะครับ เราจะเลือกที่ถูกที่สุดมา ผมจะใช้งบแค่ หนึ่งร้อย M ในการทำนะครับ เพื่อหาไปที่บน นี่มี ห้า M ด้วยครับผม แปด M น่าจะถูกสุดแล้วมั้ง แปด M อะ <laughs> ครบเหรอครบมีใช่ไหม เอาวะ คำว่าเจ็บสะกดยังไงโอเคฮะ มาเราไล่ดึงของ แปด M นะครับ อีกหนึ่งอันฮะ โอเคงบประมาณนะ เกือบ หนึ่งร้อย M ก็ ร้อย M แล้วนะ มาดูครับผมวันนี้เราจะได้กำไรกี่ร้อยนะครับ เราจะได้ใบขี้กี่ใบกันนะครับผมเอามาไว้ข้างล่างนะครับ โอเคครับ เราได้มาทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะฮะ ก็เฉลี่ยไป ร้อย M แล้วกันนะครับ เราจะได้กลับคืนมากี่ M กันนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงย่อยเลยละกัน ไม่รวยวันนี้ไม่รู้จะไปรวยวันไหนแล้ว ไป เอาละเอาละ ปั๊บ attack rate ปั๊บ min damage ปั๊บ magic attack ปั๊บ แอด damage อันท้ายนะฮะ อันท้ายนะฮะ ปั๊บ เย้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  กำไรครับผมกำไร ยี่สิบห้า M โอ้โหบวกลบนิดหน่อยกำไรนะฮะ เอาว่า เอ้ย ไม่เจ๊งครับผมวันนี้ไม่เจ๊งนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ไม่เจ๊งอีกอะครับผมใครเอาไปทำตามก็ได้นะ ผมไม่หวงสูตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรสำหรับคลิปนี้บายครับผม